นี่ถึงเลย นี่เตรียมความร้อน
วันนี้เราพา
มีเตรียมน้ำมัน
เอาคุณตาเอร้อยเรามากินกาแฟดริป ใช่ใช่ใช่พี่เขาบอก
อืม
มันก็จะมีอีกหนึ่งดริปอะไรดริปโคนก็มีใช่ไหม
ใช่ทำให้มันโคลนคือสไตล์
อืม
ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันคือการเทน้ำถ้าเทไล่ลงไป
อืม
เทไล่ลงไปมันก็จะไล่ตัวโคลนลงไปข้างล่าง แต่ถ้ามันมีจังหวะที่เทแล้ว กระทุ้งให้โคลนมันขึ้นมาข้างบน แล้วก็ไล่ตัวหยาบลงไปก็มี
อืม อืม
บางทีผมตั้งใจทำแต่ก็ทำไม่ได้นะแต่ไม่ตั้งใจทำก็ทำออกมาได้ <laughs> มันแล้วแต่คือนี่แหละถึงบอกว่าเป๊ะไม่เป๊ะชำนาญไม่ชำนาญ คุณก็ต้องเรียนรู้กับมัน แต่เราแต่พี่แบบ
เออ เขาชอบดริปโคนนี่กินนะ
อันเนี้ยไม่ไม่ออกมาโคลน คือโดยส่วนตัวพี่ก็ไม่ชอบให้มันกระทุ้งโคลนขึ้นมาด้วย
อืม
ก็มีความรู้สึกว่าให้มันไล่ตัวละเอียดลงไป ละเอียดมากสุดต้องลงไปก่อนลงไปก่อนไล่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 ตัวตัวกาแฟลงไปใช่ไหม
อืม
มันก็จะออกมาประมาณนี้คือตัวหยาบก็อยู่ข้างบนตัวละเอียดอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
แต่ถ้า ถ้าบางบาง step บางจังหวะเนี่ย
คล้ายๆกัน
เออเรา เรากระทุ้งไปให้ตัวหยาบลงไปข้างล่างแล้วให้ตัวโคนก็คือตัวละเอียดมาทับ
อันนี้ถุงนี้หนึ่งร้อยบาท นี่เป็นแม่ค้า
ขาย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 ของขายของเห็นเอมันพอได้ดูอยู่
ว่ากะจะออกมาขายกาแฟอย่างเดียวแล้ว
โอ้โห
อีหลีบอกความจริงได้นี่
ไอ้
กับอันนี้ดอก
มันไปแล้วเหรอ
ใช่ แก่แล้ว สี่สิบกว่าปีแล้ว สี่สิบหกจะเข้าสี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ คุณแม่เราได้นะแม่อายุกี่ปี แม่ห้าสิบห้า โอ้ยนั่นน่ะ แม่ ห่างจากนี่แค่สิบปีเอง
เมือง ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัย
รถเราขับได้ดีแล้วเหรอต้อม
ศูนย์
ไปขอนแก่นเรื่อยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โยกกัน
อันนี้เราก็ลวก
ได้ไปเอา
เอาจริงๆใช้น้ำร้อนก็ดีนะ
ไปเอาข้าวหมูชิลงก่อนมันอยากได้ไหมอีก
ผมเน้นน้ำดีกว่า
เฮีย
เพราะว่าชงชามจะใช้น้ำเยอะมาก
ครับให้มันล้นบ้างอ๋อ
ล้างไปใช้ เออล้างอุปกรณ์ล้าง
อ๋อมันปล่อยมันเลย
มันก็ลงข้างล่างก็มี ที่รับน้ำอยู่แล้ว
โอ้โหดูอุปกรณ์
แต่ถ้ามีอันนี้ก็สะดวกดีครับ ไม่ยากนะไอ้พวกนี้เนี่ยผมผมก็ชอบงานบิวอันนี้รุ่นพี่เขาบิวมาเขาเขาใช้หินแล้ว มันไม่ยากนะมันแค่ใช้
หินหรือไม้อะ
หิน
หินเหรอ
ใช่
เออทำไมสีมันน้อยจัง
มันก็แค่มันก็แค่ตัดตัดเสร็จมันก็เอาหัวอะไรอะลูกหมูเนี่ยปาดปาดปาดให้เป็นถาด
เออ ไม่อยากเป็นหิน
อื
แล้ว
ม
แต่งเอา
แล้วถ้า เออแต่งเอาแต่งเอา
แต่งเอาแต่งเอา
ถ้าเกิดเป็นไม้เนี่ยผมเคยใช้เคยเห็นไม้ก็ทำสวยไม้ทำง่ายด้วย เนี่ยช่างเอกเนี่ยทำได้เลย
<laughs>
แต่ไม่นานๆไปมันก็อีกแบบหนึ่งเนาะ
ปาดปาด อืม
พูดถึงว่า
ว้าว
กาแฟตัวนี้เป็นมันเบนมาหลายตัวมันมัน
อันนี้เป็นขั้วขั้วอะไรครับเป็นตัวนี้เหรอครับ
มัน ใช่ถือว่าเป็นระดับคั่วกลาง
อืม
คืออ่อนถึงกลางนะ
อือฮึ
กลิ่นก็จะแบบ
หอม โอ้โห
หอมแบบ
นี่แบบน้ำมูกมัน
ยั่วใจมาก
เป็นหวัดอยู่เนี่ยอื้อหือชุ
ยังใช่ใช่ไหมยังได้ใช่ไหม
ได้อยู่
ขอดม
เพราะว่า
โอ้โหแรง
ตัวนี้มันทำไมได้กลิ่นที่ดีมากเพราะว่าเอ๊ะมันมีเอธิโอเปีย
อ๋อ
บราซิลมีเคนยามีโคลอมเบียคือของนอกหมดเลย
อ่า ในถุงเดียว
เคนยาออกเปรี้ยวๆเนาะ
ของนอกหมดเลย
ในถุงในถุงเดียว
เคนยา
เออในถุงเดียว
มันรวมกันไง
ว้าวเหมือน
มัน blend
เขาเรียกว่า
เหมือนของโอ๊ตจะเป็นแบบ
เออเออเออ
เฉพาะเฉพาะเฉพาะ
มัน blend
ที่เขาใส่
คือถ้าถ้าเป็นกาแฟที่ blend แบบนี้ character มันมันก็ออกตามที่สูตรของของใคร
คือเขา mix mix รวมกันไงพวกเนี้ย
เออ คนที่เป็นเชฟอะ
เออ
ลองเทียบกับเชฟเนาะพวกเนี้ยมันจะรู้ว่าอันนี้เข้ากับนี้กลิ่นนี้เข้านี้นี้ ถ้าเป็นเราเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอันนี้จะมาผสมอะไรเละเทะหมดเรามาผสมใช่ไหม
อืม เออ เออ
เมื่อเหนียวนั่งซิมกาแฟสอดแจ้ง
แต่พวกนี้มันเป็น single original ก็คือ
เฉพาะเฉพาะ
มันปลูก อาเฉพาะแหล่งเดียวไม่เป็นถ้าบอกว่าเป็นเทพเสด็จก็คือเทพเสด็จ
อืม
อันนี้เทพเสด็จเชียงใหม่ กระบวนการก็ wash process นี่พวกล้างเมือกก่อนที่จะสี เป็น dry process ก็คือ ไม่ล้างเมือกคือปล่อยให้เม็ดมันกับเนื้อมันแห้งไปเลย
อืม
เขาบอกว่าอย่างเงี้ยมันน่าจะมีความหวานกว่าเพราะ จากเม็ดจากเนื้อเนี่ยจากเมือกของมันซึมเข้าเม็ด
อืมมันอะไรเงี้ยก่อนก็
ใช่ก่อนจะถึงเม็ดไง
ใช่ครับอ๋อเขาจะ
เออมันก็จะมีเนื้อใช่ไหม
อืม
แล้วมันมันมี
เปลือกบางๆเอออ๋อ
ไล่ไล่ตามลงมาจนกระทั่งเหลือเมือกมาใช่ไหม
อ๋อ
นี่แหละคือเราไม่รู้ว่ากาแฟมัน เราไม่เคยรู้ว่าเม็ดกาแฟมันมีอะไรบ้าง
อืม อ่า
อยู่ๆแล้วก็กินกาแฟบดไป
ใช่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 
แต่จริงๆมันเป็นลูกผลไม้ใช่ไหม รอมันสุกใช่ไหมสีเขียวสีเหลืองสีแดงไม่ไม่
อ่าอ่า
สุกจนกระทั่ง แก่มากถึงเก็บมาใช่ไหม แล้วเม็ดที่แก่เนื้อที่สุก มัน มันเกี่ยวกับความหวานใช่ไหมฮะ
อืม
น้ำตาลที่อยู่ในในเนื้อในอะไรมันซึมเข้าเม็ดอะไรเนี่ย เขา เขาให้ความรู้มาอย่างนั้นผมก็ว่าตามเขาเลย
ว้าว <laughs>
การดริปนี่เคล็ดลับไม่มีอะไรมากฮะถ้าเราไม่ไม่ถึงกับขั้นว่าจะเอาไปประกวดไปอะไรกันนะฮะ
อ่า อ่าฮะ
มันก็ง่ายๆแค่ว่า เม็ดกาแฟที่บดกับน้ำร้อนที่เทพยายามให้มันเจอกันทุกเม็ดทุก ทุกอนูของมันแค่นั้นน่ะ
อืมอันนี้เราเรา
นะใช่ใช่ใช่
เราดิฟจนชินแล้วเรา
เราจนชินเรารู้เรารู้ว่าน้ำมันมาประมาณเนี้ยอร่อยน้ำประมาณเนี้ยอร่อยนะประมาณเนี้ย
รู้น้ำ อ๋อ อ๋อเราใส่น้ำนี่เราเราสามารถรู้น้ำหนักแล้วมัน
เรา เรารู้แล้วเรารู้แล้ว
ครับ เดี๋ยวแต่มาทั้งทางหาผมก็ได้เดี๋ยวผมหาอยู่
ความถนัดความเคยชิน
คือที่ชินคือชิน
ครับผม
และอย่างผมก็ไม่ชอบความเป๊ะด้วย
ไม่ได้ปรับใหม่ใช่
เออ
เออแต่ส่วนที่เขาทำเป๊ะๆเขาอาจจะทำการค้าไง
เขา ทำการค้านะอืมเราก็
อืมเขาเพราะว่าเขามาเนี่ยเขาสามารถบอกว่าผมมั่นใจถ้าคุณอยากได้หวานผมทำถุงนี้ process นี้ถ้าคุณอยากได้เปรี้ยวผมทำถุงนี้
อ๋อ
process นี้แต่ถ้ามามากับผม
อ๋อ
วันนี้คุณอยากได้อะไร หวานเอาผมจะพยายามนะ <laughs> เออ
<laughs> ใช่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 
ถ้าคนมาแบบว่าเก่งๆหน่อยแบบเอาน้องอีนิดเอาเองเลย เอออยากได้แบบไหน ผมมี drip ให้เลย
ผมก็จะผมจะ พาเพื่อนผมมาเนี่ย ที่เขาดิฟอยู่ตรงเหล่านาดีอะ ที่เอากาแฟหม้อต้มอะ
โอ้เห็นผมได้ยินข่าว
ผม
ได้มีชื่อเสียงมากอยู่นะใครมีคนพูดถึงเยอะแล้ว
เพราะว่าผมเป็นคน แกก็เป็นคนผมอยากเจอ คนไทยแบบพี่อะไรแบบเขาเป็นคนที่แบบเย็นมาก
เอาเชิญครับ ลูกค้าประจำนะ
<laughs>
วันนี้พอดีมี
ลูกค้า
หนุ่มๆยุคเก้าสิบเข้ามา
มี เออ
ทำ
เห็น รถจอดอยู่ข้างหน้าว่าอยู่ว่าเดี๋ยวคงจะมีแขกแบบ อินดี้มาหาอะไรประมาณ
เอาอินดี้มา
เอ็น
ยุคเก้าศูนย์
เอกเอกเอก
เอ๊ะ
ยุคยุคเก้าศูนย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับผม
หน้าตาเข้ากับยุคมาก
เนี่ยแต่ขอบคุณมาก
ก็เลยว่า เปิดเพลงเข้ากับยุคซะหน่อย
อ่า
เดี๋ยวดิบกาแฟใช่
ลูกค้าเราก็ยุคเก้าสิบเหมือนกัน
ขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากครับแล้วกาแฟที่
เรามาชิมชานะไม่ใช่กาแฟนะ มันเป็นชานะรู้ไหม
หอมมากเลย
ไปเลย
อ่าขอบคุณครับ
โอเคครับ ครับ
มาร้านนี้อินดี้ แต่งตัวอาบน้ำอยู่อะไรก็เจอกัน บางวันอาบน้ำอยู่
แค่ได้ว่าแบบ
เราแป๊วอ่ะใช่ที่ว่าโอเคมากเลยอ่ะ
เออ อืม อืม
<laughs> ไปบอกว่านานๆทำทีอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
มันไม่ค่อยได้ทำนี่แหละมันก็เลย
จะบอกว่าอร่อยไม่แป๋วเลยจะพูดดังนะ
อืม พูดไม่ได้พูดได้
เรา เราต้องยอมเขาต้องยอม
อืม อันนี้ต้องยอมรับเขาว่าเขาเขาเบนมาดีตัวเทพมา แล้วราคามันก็
ครั้งแรกต้องกินดิฟคือจริงๆพี่ที่พี่กินไปครั้งแรกหลายปีเนาะที่เราไปแรก
เออ เออหลายหลายปีหลายปี
ที่มากับนุ่นเลย
เออ
อะไรครั้งนั้นผมรู้สึกว่ายังไม่เข้าถึงคำคำว่าดิฟนะแล้วหลังหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยกินดิฟมาอีก
เออ
แล้วผมได้มากลับมากินดิฟอีกครั้งคือร้านเพื่อนที่เปิดอยู่เหล่านาดีนี่แหละ แก้วนี้มันร้อนกว่าทุกแก้วอะ
แค่นี้มันนอนนะ ได้ไหม
อันนี้ไม่ค่อยออกเปรี้ยวเลยนะไม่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 เหมือนสอง
นี่คือคั่วเข้มไง คั่วเข้มขึ้นใช่ไหมตัวดำขึ้น
อ๋อ อ๋อ สองแก้วเมื่อกี้มีความเปรี้ยวอยู่อันนี้ไม่มีความเปรี้ยวเลย
คือหนึ่งคือระดับคั่วเนี่ย จะเข้มขึ้น ถ้าคั่วเข้มขึ้นมันความขมก็จะมากขึ้น แต่ว่าตัวด้วยความเป็นโรบัสต้าด้วย โรบัสต้าถามว่าเปรี้ยว เปรี้ยวไหมเนี่ย อาจจะเปรี้ยวไม่เท่า
ซื้อไปเห็นไหมมันแต่งมันแต่งให้พี่เขาจนสวย
เปรี้ยวไม่เท่าพวก เห็นอยู่
<laughs> เจ้าของเก่ายังเสียดาย
แต่มันไม่ใช่ มันไม่ มันไม่ใช่อะเออไม่ใช่อันต้านะมันเป็นของอะไรวะเตียวยูก้า
<laughs> มันไม่ใช่สไตล์นะ ไทเกอร์
เออเออ
รถจีนนั่นแหละ
เออแต่โอเคอยู่เพราะเฮ็ดทางนี้เฮ็ดออกมา เออ มันเฮ็ดออกมา
ลืมภาพเก่าเลยนะ
เออ
เอาไว้นานๆขี่เล่นแถวบ้านเราที่แบบชิวๆผู้เฒ่าขี่เบิ้งขี่ช้าเราก็จะเห็นความสวยงามขี่เร็วเราขับผ่านเฉย
เออ ใช่ เยี่ยม เยี่ยม
เราไม่เห็นมุมมอง
ความสวยงามระหว่างทางมันมันสำคัญมาก
ใช่ใช่ใช่ เอากลับเลยพี่วัดกลับแล้วครับผม
ขอบคุณมากต้อง
สวัสดีครับพี่เบล
ที่มารีวิวเดี๋ยวจะกดติดตาม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลงอีกเดี๋ยวต้องรอเวลาต้องมีมันต้องมี feel ในการตัดคลิปนะ <laughs> บางคลิปถ่ายไว้ไม่มีอารมณ์ตัดไม่มี feel ไม่มา <laughs> ต้องนั่งกินกาแฟหน้าระเบียงอากาศเย็น นั่งทำไปเลย
สุดยอดสุดยอด ติดตาม
ความสุขกันเนาะสองคนนี้เนาะ
อืม <laughs> พูดเหมือนเมียผมเลย เมียโอ้โหคนเราถ้าไม่หาความสุขตัวเองจะหาให้ใคร
เออ เออ
<laughs> เราชอบให้คนอื่นหาความสุขให้ คนนี้ทำให้เราไม่ถูกใจก็ไปทุบเขา ทั้งที่มันไม่เกี่ยวกับเราไหม
อืม
ถ้าเรายึดแค่ตัวเราอ่ะไปเลยไปเลยเดี๋ยวไปเจอ
คนละสไตล์กันเลยนั่นน่ะ
อันนี้ อันนี้คือยุค เก้าสิบที่เป็น
คนละ คนละสไตล์เลยเราไปแก่นก็ไปอย่างนี้แหละ
อันนี้ อันนี้
ขี่ไล่ตูดอย่างนี้แหละ
เออ
พ่อเหมือนพ่อกับลูก
เหมือนพ่อลูกเออ
ชุดเขาจริงๆทั้งเสื้อทั้งหมวกทั้งโอ้โห
ก็ บางทีเรา เราภาพพวกนี้มันสวยงามในเรามันหายไปไง
ใช่ครับ
แล้วมันมีคนนำภาพขึ้นขึ้นมาไง
เออ
เออ มันก็เลย เฮ้ย
เออพี่ขอดอยู่ว่าพี่ขอดประทับใจมากเลยสองหนุ่มวันนี้
เยี่ยมเยี่ยม
<laughs>
โชคดีครับโชคดี
ได้ รถคลาสสิกต้องใช้เวลาสตาร์ทมากเลย
เออ
นะ
มันก็ต้องเสน่ห์ของมันล่ะเนี่ย
เสน่ห์ครับเสน่ห์มากเลยบางครั้งเสียฟอร์มต่อหน้าสาว
เสน่ห์เสน่ห์ <laughs>
You light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my Only my bestie to my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and